เอิญรู้สึกว่าความเหนื่อยของเอิญแม่งโคตรมีคุณค่าเลยอะ ความตั้งใจของเอิญมันมีคุณค่ามาก มันทำให้ชีวิตเอิญแล้วก็ครอบครัวเอิญดีขึ้น เอิญพาแม่กับป๊าไปกินข้าว ไปมีความสุขไปเที่ยวใช้ชีวิตได้แบบสบายเลี้ยงข้าวพ่อข้าวแม่ ให้พ่อกับแม่ได้แบบว่า โดยที่เอิญไม่ได้รู้สึกว่าเสียดาย เอิญรู้สึกมีความสุขมากที่เขาได้ใช้เงินเอิญตอนนี้ ได้เห็นลูกประสบความสำเร็จในวันนี้ ตอนที่เอิญเสียป๊าไปทุกคนเอิญไม่ได้รู้สึกเสียใจเลย ว่ารู้งี้วันนั้นเอิญทำแบบนี้ดีกว่ารู้งี้เอิญให้เขาตั้งแต่วันนั้นดีกว่า เอิญคิดแค่ว่าถ้าวันเนี้ยเอิญให้ได้ เอิญให้เต็มที่เลย ถ้าวันนี้เอิญมีแรงให้เอิญให้เลย เอิญไม่เสียดายเงินด้วย เพราะเอิญมองว่าเงินเป็นของนอกกาย หาเมื่อไหร่ก็ได้ เอิญทำแป๊บเดียวเอิญก็ได้คืนมาแล้ว แต่พ่อกับแม่เอิญ คนที่อยู่กับเอิญคนที่เลี้ยงเอิญมา คนในครอบครัวไม่ใช่อะไร ไม่ใช่เครื่องมือที่เสียไปแล้วเราจะซ่อมและเอาเขากลับคืนมาได้ เขามีแค่ชีวิตเดียว เขามีแค่คนเดียว ถ้าเราเสียเขาไปแล้วเราเอาเขากลับมาไม่ได้นะทุกคน